เมนูวันนี้เป็นไส้อ่อนย่างโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแบบง่ายๆนะคะ เราแยกส่วนผสมออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของการหมักไส้อ่อน ส่วนที่สองเป็นส่วนของน้ำจิ้มแจ่วค่ะ มาดูส่วนแรกกันก่อนค่ะ จะมีสามเกลอโขลก คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ โขลกละเอียดค่ะ มีน้ำมันหอย น้ำตาลมะพร้าว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็ส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะ จะมีพริกแดงซอย น้ำมะขามเปียก ผักชีซอย น้ำตาลปี๊บกระเทียมสับ น้ำปลา พริกป่น มะนาวสด มีไส้หมูอ่อนนะคะ ก็ซื้อจากตลาดค่ะ บอกว่าเอาไส้หมูมาย่างค่ะ เลือกไส้ที่เป็นแบบว่าสดใหม่นะคะ สังเกตที่สีของไส้ค่ะ ให้เป็นสีชมพูนะ แล้วก็อย่าให้ลำไส้เนี่ยใหญ่จนเกินไป คือมันจะมีไส้เล็กไส้ใหญ่เนาะ เราเลือกประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ กลางๆ ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราจะเอาไปหมักกันค่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมหมักไส้นะคะ ก็เตรียมชามผสมค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ สามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้แล้วค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ใช้มือคนนะคะ บี้น้ำตาลให้ละลายก่อน คนๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เครื่องมันเข้ากันเนาะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ ให้ลองชิมรสชาติดูค่ะ เราชอบเค็มชอบหวานก็ปรุงเพิ่มได้เลย ชิมก่อนที่จะหมักเนื้อค่ะ มันจะได้รสชาติของน้ำหมักด้วยเนาะ ใครชอบหวานชอบเค็มปรุงตอนนี้เลยนะ พอได้รสตามต้องการแล้วค่ะ ใส่ไส้อ่อนลงไป ล้างน้ำให้หลายรอบเลยนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นพักไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เข้าเครื่อง แล้วค่อยๆเอาไปอบค่ะ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บนะ น้ำปลาค่ะ ใช้ช้อนนะคะ คนไปมาแบบนี้ค่ะ เพื่อให้น้ำตาลปี๊บละลายถ้าใครขี้เกียจก็ใช้เป็นน้ำตาลเคี่ยวได้นะ หรือจะใส่ไมโครเวฟก็ได้ค่ะ คนจนน้ำตาลละลายดีค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป พริกป่น ความเผ็ดตามชอบนะคะ จากนั้นบีบมะนาวสดลงไป เพิ่มความหอมนะ คือเราจะได้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียกแล้วก็มะนาวมะนาวสดด้วยค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ บางคนก็ชอบกระเทียม บางคนก็ชอบหอมแดง สามารถใช้แทนกันได้นะคะ คือมันจะเป็นรสชาติคนละแบบแล้วแต่ชอบค่ะพริกแดงซอยเพิ่มสีสันนิดนึง จากนั้นให้ลองชิมรสชาติดูนะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มเอา ใครชอบเผ็ดชอบหวานชอบเค็มก็ปรุงตอนนี้ได้เลยไส้ที่เราหมักครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมาอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ใส่ลงไปเป็นพวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พยายามแบบกระจายให้มันทั่วๆนิดหนึ่ง จิมใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ อยากได้ไฟอ่อนๆเพื่อให้มันสุกทั่วถึงค่ะ เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก่อนค่ะ ไส้อ่อนที่เราอบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมากลับด้านกันค่ะ แล้วก็อบต่อประมาณสัก ห้า นาทีค่ะ ไส้อ่อนที่เราอบสุกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบแห้งกว่านี้จะอบนานกว่านี้ก็ได้ค่ะ ค่อยๆเพิ่มเวลาเอาได้ แต่ถ้าใครชอบแบบไม่แห้งมากก็ประมาณนี้กำลังดีค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ ถ้าใครชอบแห้งๆก็อบต่อได้เลยนะคะ หั่นแล้วก็อบอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าชอบแบบฉ่ำๆก็ประมาณนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็จัดใส่จานนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ กินร้อนๆนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ